อ้าวเดินอ้าวเออเดินอ่ะห้ามหยุดก้าวขาสูงสูงก้าวขายาวๆเต็มเท้าเออ
ดิ อ่ะจับไว้
จับไว้
อันเปาจับสองข้างตรงนี้อ่ะจับตรงนี้เออแม่เป็นลูกลิงเลยค่ะ
เออ <laughs> ก้าวขายาวๆยืนตัวตรงๆ
ยืนตรงๆดิอันเปา
จับเหมือนโกกี้ได้แล้วอ่ะตอนนี้ทรงตัวได้แล้วจับเหมือนโกกี้จับข้างๆเอออีกข้างหนึ่ง
แขนมันกลางไม่ถึง
<laughs>
ว่าเป็นเด็ก
ปอเป็นเด็กอยู่
อันเปาเดิน
ไหน เออเอาเดิน
เงยหน้าดิ
อ่ะเงย
เงยหน้าก้าวขาดิ
ก้าวขา
ก้าวกว้างๆเออ
เออ
เอออืม
อ่ะจะได้กินข้าวเยอะๆวันนี้
อืม
เออเอา
ก้าวกว้างๆดิ
ก้าวยาวๆเออก้าวไปได้กี่กิโลเมตรแล้วอ่ะเงยหน้ามองข้างบนจับค่อยๆอ่ะแล้วลองปล่อยมือสิอ่ะลองปล่อยมือเหมือนแม่สิอ่ะปล่อยมือไม่ต้องจับแล้วพี่กี้จับดิพี่กี้จับดิ
เอาเอาเอาตัง
<laughs>
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะไม่ปล่อยไม่ปล่อยอ่ะไม่ปล่อย
พอยัง อ่ะเปาจับ
เอาเดี๋ยวก็พี่บอย
อ่ะเหนื่อยยังเหนื่อยแล้วบอกนะอืมอืมกินข้าวได้เยอะแน่วันนี้ก้าวขากว้างๆดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ เป้าขายาวๆเออไม่ต้องงอตัวดูแม่ดิแม่ยังยืนเลยเนี่ย
เออ
แม่ยืนตรงๆเลยแม่ยืนตรงๆแล้วก็เดินเหมือนเปาเดินเล่นน่ะเหมือนเปาเดินเล่นน่ะเออก้าวไปอ๋อมันกด speed
แต่ว่าทำบ้านแล้วนี่ก็พี่
นี่ speed อยู่นี่
โอ้ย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 อ๋อ
อันนั้นเป็นความชัน
อันไหนอันนี้อ๋อให้มันกดสูงขึ้นอย่างเงี้ยเหรออันนี้ speed
เรื่อยมัน
และอันนี้อะไรอ่ะอ๋อระดับกี่กิโลเมตร
ไม่รู้อ่ะต้องลอง
มันบอกอันเนี้ยมันอยู่ในนู้นอ๋อยังโอเคนะ
เหนื่อยยัง